สวัสดีครับเพื่อนๆที่เลี้ยงกระต่ายหลายคนผมเชื่อได้เลยว่าการอุ้มกระต่ายหรือการจับกระต่ายมาอุ้ม เป็นสิ่งที่ยากและทุกคนกลัวเนื่องจากเคยอุ้มกระต่ายมาแล้วแต่น้องดิ้นจนทำให้เกิดบาดแผลของเล็บที่น้องขูดกับเรานะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคง่ายๆสำหรับการอุ้มกระต่ายและวิธีการอุ้มกระต่าย 3 แบบ เทคนิคการอุ้มกระต่ายก็คือเราต้องเชื่อใจเขาและก็ต้องให้เขาเชื่อใจเรานะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ เอาล่ะครับ มาดูกันวันนี้กระต่ายที่เราเลือกมาเป็นกระต่ายที่นำมาใช้ในการสาธิตก็จะเป็นกระต่ายสายพันธุ์กำมะหยี่นะครับ อย่างแรกนะครับ มือสังเกตนะครับ ใช้มือสอดตรงท้องน้องแล้วก็อีกข้างนึง เอาไว้ตรงตูดนะครับ แล้วก็ใช้มือที่สอดในท้องงัดขึ้นมานะครับ แล้วก็มือตุ้มตูดน้องไว้นะครับ แบบนี้น้องก็จะนิ่งเลย สังเกตนะครับ มือด้านหนึ่งของผมมือด้านซ้ายจะประคองไว้ที่หน้าอกหรือส่วนท้องของน้องนะครับ แล้วมืออีกข้างหนึ่งของผมจะอุ้มตรงตูดของน้องนะครับ เป็นการประคองไม่ให้น้องหล่น ทำให้น้องรู้สึกปลอดภัย แล้วก็ไม่ดิ้นและทำให้เราอุ้มได้นั่นเองนะครับ เรามาดูวิธีการอุ้มของน้องแบบช้าๆกันอีกครั้งนะครับ ใช้มือซ้ายของเรานะครับ สอดตรงใต้ท้องของน้องนะครับ แล้วมืออีกด้านหนึ่งประคองไว้ตรงตูด
Nope.
พอประคองแล้วก็ยกขึ้นมาได้เลยนะครับ เห็นไหมครับ น้องก็จะนิ่งอุ้มได้ง่าย แค่นี้ก็เป็นวิธีการอุ้มง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการอุ้มอีกวิธีหนึ่งกันเลย วิธีต่อมานะครับ เป็นการอุ้มแบบให้น้องนอนนะครับ เราจะใช้วิธีเหมือนกันเลยนะครับ มือด้านหนึ่งนะครับ จะจับไปที่หลังคอของน้องครับ และมืออีกด้านหนึ่ง ทำการหงายนะครับ แล้วสอดไปที่ตูดน้องครับ แล้วก็พลิกขึ้น เห็นไหมครับ น้องก็จะนิ่งเลย จากนั้นก็สวมกอดได้เลย
Nope.
เห็นไหมครับ น้องจะนิ่งเลย นี่ก็เป็นเทคนิคง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูช้าๆกันอีกรอบนะครับ เริ่มแรกเราก็จัดท่าน้องนะครับ แล้วก็ใช้มือจับหลังคอ สามารถจับได้เลยนะครับ หลังคอนะครับ จับหนังตรงหลังคอ ไม่จับคอนะครับ แล้วก็งัดขึ้น ง่ายๆนะครับ แล้วก็หนีบไว้ พยายามประคองตรงตูดของน้องครับ พยายาม ประคองไม่ให้น้องเขารู้สึกว่าเขากำลังจะหล่น เขาก็จะไม่ดิ้นนั่นเองนะครับ และก็มาถึงวิธีสุดท้ายนะครับ การอุ้มพาดบ่าครับ จับเหมือนเดิมเลย หลังคอครับ แล้วมืออีกข้างหนึ่งช้อนตูดเหมือนเดิมเลย จับได้ปุ๊บ แล้วก็ดึงหลังคอขึ้นงัดขึ้นมาเลยครับ แล้วก็ อุ้มตูดไว้ ประคองเข้าหาตัวนะครับ
Wow!
อุ้มตูดไว้ วิธีนี้ก็เป็นการอุ้มน้องนะครับ แบบพาดบ่านะครับ วิธีนี้อาจจะมีการดิ้นนิดหน่อยนะครับ แต่เราอาจจะใช้มือในการลูบหลังหรืออุ้ม กกหัวของน้องไว้นะครับ เพื่อให้น้องเขารู้สึกปลอดภัยนะครับ เอาละครับ นี่ก็เป็นวิธีง่ายๆ แล้วก็เป็นเทคนิคง่ายในการฝึกอุ้มน้องกระต่ายนะครับ เป็นวิธีที่หลายคนอาจจะยังไม่รู้ สำหรับคลิปนี้ผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้แก่เพื่อนๆที่เลี้ยงกระต่ายนะครับ
お前はもう死んでいる。何？
หรือเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆที่อยากจะอุ้มกระต่าย และอย่าลืมก่อนจากกันไป กดไลค์ กดติดตาม Subscribe แสดงความคิดเห็น กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ